เพราะเราทนไม่ไหวกับพฤติกรรม
อะไรอย่างเดียวใช่ไหม
พวงมาลัยกับพวงมาลัยกับเซ็นทรัลล็อก
ปกติใช้น้ำมันเกียร์
แต่รถคันนี้มันรองรับ
อ๋อ
เขาบอกให้ไปเติม น้ำมัน E85 เขาให้เราไปเติมรถมันรองรับมาแล้วเราจะไปเติมทำไมอ่ะ
อ๋อ
แล้วงั้นก็เป็นระบบเครื่องเขาแหละที่เสีย
อ๋ออยู่ตรง
เราไม่ได้พูดเรื่อง
วันนั้นเขาอธิบายยังไงแล้ว
ล็อกวันนั้นต้องอยู่ห่างห่างมากก็ไม่ได้ ต้องอยู่ใจ
อันเนี้ยก็คือบอกว่าความรับผิดชอบเขาอ่ะเรารู้ว่าเขาซ่อมให้เราแต่เราไม่ต้องการให้คุณซ่อมเราต้องการคืนรถซ่อมวันนั้นเขาก็รับผิดชอบมาแล้วก็คือพวงมาลัยเขาหยอดน้ำมันให้ใช่ไหมอยู่เขายังบอกปกติดังก็ปกติเหรอ พี่นั่งไปกับผมแล้วลองขับดูได้ยินเสียงเลยผมยังบันทึกไว้เลยบันทึกเสียงดัง
โอ้โห
ตรงกลางพวงมาลัยเวลาเลี้ยวเอฟ
ลองหมุนดูดังไหม
เวลาขับด้วยใช่ไหมมันจะได้
ครับครับ เดี๋ยวพี่ต้องปิดประตูครับ
ดูไหมอ่ะพี่ ถ้าผมว่าถ้าผมแนะนำแบบนี้
โอ้ก็คงไม่เอาหรอกเพราะ
อ๋อใช่ไหมครับ
รถเรามันมีประวัติ
ป้ายแดงหนึ่ง
รถใหม่อยู่ใช่ไหมดังอืด
ครับ
อ๋อ
อืดอืดแบบนี้พี่
เวลาเลี้ยวใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับเวลาเลี้ยวครับเนี่ยยังได้ยินเลยครับเนี่ยได้ยินไหมครับ
โอเค
ไม่เอา ทางบริษัทล่ะเรารู้ ว่าเขารับ